สำหรับ Growth Marketing ในคอร์สย่อยที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของการยิง Facebook Ad นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเรายังคงจำเป็นจะต้องใช้ Facebook Ad อยู่ในการที่จะทำโฆษณา เพราะว่าจำนวนของ User ที่มีอยู่ในระบบของ Facebook เนี่ยมีจำนวนมหาศาลทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศ แล้วก็การทำ Facebook Ad เนี่ยมันเป็น Push Marketing นะครับ เราสามารถเลือกในการเข้าถึงผู้คนได้ แม้ว่าอัตราของการที่จะยิงโฆษณาเนี่ยมีอัตราที่สูงขึ้นกว่าในอดีต แต่เราก็มีเทคนิคในการที่จะใช้ตัว Facebook Ad เนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ เราลองไปดูในรายละเอียดของคอร์สกันนะครับ เราจะมีในเรื่องของการรู้พื้นฐานทั้งหมดนะครับของการทำเรื่องของ Facebook นะครับ ก็คือจะเริ่มต้นจากเราจะต้องมีการฝัง Facebook Pixel ลงไปในเว็บไซต์ ซึ่งถือว่าเป็นฮับของการทำ Digital Marketing ทั้งหมด เพราะว่าเราต้องการที่จะเชื่อมโยงนะครับ Data จากโฆษณานะครับ แล้วก็เมื่อเขาข้ามไปอยู่ที่ตัวที่เป็นเว็บไซต์แล้วเนี่ยเขามีพฤติกรรมหรือทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมารู้เรื่องของแคมเปญนะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างของการทำเรื่องของแคมเปญใน Facebook นะครับ แล้วก็ต้องรู้วิธีในการหา Audience หรือกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ซึ่งมีความหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Audience ที่เป็นอยู่ในระบบของ Facebook เอง หรือแม้กระทั่งเราสามารถที่จะเอา Data มาทำ Lookalike Audience แล้วก็เข้าไปหาข้อมูลนะครับของลูกค้าที่มีความคล้ายคลึงกันกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าเราในปัจจุบันนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นในเรื่องของการทำเรื่องของการใช้งานจริงเนาะก็คือ Facebook เนี่ยจะมีในเรื่องของการทำ Creative ซึ่ง Creative ใน Facebook เนี่ยจริงๆต้องยอมรับก่อนว่ามีความหลากหลายนะครับ รูปแบบของโฆษณาบน Facebook เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะเลือกนะครับ targeting ในการยิง advertising ได้นะครับ รวมทั้ง placement หรือสถานที่ที่ตัววิดีโอหรือว่าตัว advertising นะครับไปปรากฏอยู่ได้ ต่อมาก็คือเราจะต้องรู้ในเรื่องของการวัดผลหรือปรับปรุง สิ่งสำคัญคือทำอย่างไรให้ Ad เนี่ยมีราคาถูกสุด และมีประสิทธิภาพสูงสุด เข้าถึงผู้คนได้ตามที่เราต้องการตามวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็มีการนำมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับในทุกๆลูปอาจจะเป็นทุก เจ็ด วันนะครับ ทุก สอง อาทิตย์ หรือว่าทุก หนึ่ง เดือนเป็นต้น แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ในการยิงนะครับ อาจจะเป็นยิงในช่วงแรกเนี่ยเป็น awareness ช่วงที่ สอง เป็น remarketing นะครับ ช่วงที่ สาม เราคาดหวังว่าเรา optimize แล้วเนี่ยราคาอาจจะถูกถูกถูกลงนะครับ เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นโครงสร้างในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องของ Facebook นะครับ แล้วก็จะใช้ประโยชน์จาก Facebook Platform และ ตัวที่เป็น ไอ จี เนาะ ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็หวังว่า ถ้าเรียนรู้คอร์สนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถที่จะทำ advertising ในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ แล้วก็ ไอ จี ได้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ ตามที่เราต้องการไว้นะครับ